ຖ່າຍໄວ້ໃຫ້ມັນ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ແຖຫົວບວດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກກໍຊິບວດໄດ້ນີ້ ຊິບວດນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບວດຈູງເພິ່ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີຈົວຈັກອົງເນາະ ດຽວນັບໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກຳລັງແຖຜົມກ່ອນ ໂກນຜົມ ໃສ່ອັນນີ້ຕອງເລີເນາະ ຫຼືວ່າແບັດຕະລຽນ ໄຖແຖກ່ອນ ມາຖ່າຍເບິ່ງນີ້
ไล่แต่ว่าทำไมเนาะ
ໂອ້ ສິງ ເອົາເບີໃສ່ຊະ ເອີນະ ອູ້
เบอร์หนึ่งอะไรนี่ฮะ
ເອີ ກັບເບີໜຶ່ງ
มึงสิมาหนาผู้เดียวมึงอยู่นี่บักกัน
ເອີ ກໍໃສ່ຫັ້ນເດ້ ແລ້ວມີເບີຢູ່ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ຖ່າຍໃຫ້ແນ່ ເຫັນວ່າກໍດີ ເຫັນເດ້ ໃສ່ແວ່ນຕານະ ແວ່ນຕາກັນແດດຢ່າງດີ
โอ้หนาโพนี่บอกโอ้หนาได้สุก
ເອີ ເອົາສ່ຳ ສ່ຳບວດຫັ້ນແຫຼະ ສ່ຳບວດໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ເອີ ກໍແຖໄປ ຄັນມັນໜາເກີນກໍ
บอกเลยที่หมอ
ແຖຫົວໃຫ້ເນາະທຸກຄົນ
บวชด้วยแต่ว่าเป็นเจ้าอาวาส
ໂອ້ ຢາກໄດ້ເມຍຄືກັນ
มันยะอะไร
ຍາກບໍ່
โอ้โหลำอยู่โอ้
ກໍ ກໍເອົາເຂົ້າອີກກໍໄດ້
เอาเขาก็ถอดเบอร์นะ
ຖອດເບີຊະບໍ່ ຄືຈັ່ງອັນນ່າ ຜູ້ ຜູ້ນັ້ນເດ້ ລາວໃສ່ເບີໜຶ່ງມັນກໍຍັງໄດ້ ລາວກໍຍັງໃສ່ເບີໜຶ່ງ
เออ
ເອີ ຄິ້ວບໍ່ແທ້ໝໍນີ້ ໂອ້ ສະກິນເຮດ ບໍ່ຕັດບໍ່ຫຽນ ບວດນຳກັນຕິຫວາໝໍນີ້
โอ้ขี้หัวอ่าง
ຍາມໜາວເນາະ ຂີ້ຫົວແຕກໂພະໂພະ
มันยะอะไรสุก
ຍາວບໍ່
เออ
ເບິ່ງ
มัน
ເອີນະ ເອີ ກໍພໍດີແຫຼະ ສ່ຳນີ້ພໍດີຈົວ ພໍດີສິງເອີຍ ໂອ້ຍ <laughs> ຢ່າໄປຣີວິວຂີ້ຫົວເດ້ <laughs> ຄືອັນນີ້ເຮີ້ຍ ຄືຈົວນີ້ກູບວດເດີ້ບໍ່ວະ <laughs>
ยังก็ขาว
ມຶງໃສ່ເບີໜຶ່ງເດີ້ ເອີ ມຶງບໍ່ຕ້ອງໃສ່ເບີດອກເນາະ ສິງຂອງມຶງເນາະ
ใส่เลยเว้ย
ໃສ່ຊະບໍ່ ເອີ ຍະບໍ່ວ່າມັນກໍໄດ້ແລ້ວສ່ຳ ນີ້ຮະ
บ่งามนะสุก
ບໍ່ງາມບໍ່
อืมบ่งามนะ
ໃຜວ່າໃຜວ່າບໍ່ງາມ ໂຫວດມາເບິ່ງຫາ ບັກບັກສິງມັນວ່າມັນມັນຍາວໂພດ ແນ່
ลำ
โอ้ยกระดำโดนกระยิบไรเท่านี้
แบบ แบบคู่ว่าบ่
ว่ายาวกว่านี้อีก
บ่แล้วเนาะ
ผมมันเสียนใหญ่
ใส่นี่นะฮะอาตมากำลังจะบวชนะฮะ แน่มันก็ไล่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปบ่หูมาถึงว่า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 ผิดจริง
นั่งดีๆที่บอกว่านั่งดี
อืม
คนไปงงแงอยู่
ๆปากกาคือหัวเนาะไอ้วันนี้นี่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 
กูว่าคือกัน
อ่านู่วันเดียวนี่ให้ได้สา
ขูดเอาขี้หัวกูออกมา <laughs> ใส่แน่นอนมาแว่นกูพี่นะมันเอาไป
จำดู
มาจำหน่อยนะตุ้ยตัวนี้เป็นบาวคำสิงเนาะตัด
โอ้ย
เออ มันดำโพดสิงเอ้ยมันดำโพดจำด้วยนะ เออ เออแม่นนะนะ
มึงก็บอกคือว่าจำไม่ไงมึงอะ
พอดีแล้ว
เปลี่ยนมือมายังวะบักนี้มึงแบบ
เออพอดีซ้ำนี่ฮะ เออ เรียบร้อยเนาะ แท้แล้วล่ะ
ตามเบิ่งนี่มานี่นี่พอดี
นับคนก่อนนับคนก่อน
ที่ไผแทงหัวแน่นี่นี่มาเนี่ยมาเต็มพุ่นนี่เอาไปแน่
สามตัวละบาทสามตัวละบาทเนาะ
หิวข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิดยังยังเอามาอีก
หิวข้าวมาแต่อันนั้นหั่นแหละก็เลยมาแท้ผมแท้ผมแล้วมากินข้าวกินข้าวเพลเนาะ
เขาเช้า
ข้าวเช้าข้าวเพลนะกู
อิ่มๆแล้วมื้อแรกยังบ่ได้กิน
อยู่จนฮอดแจกข้าวแล้วนะมึงเนาะสามมื้อหมอนี่เด้สิแหล่แล้วซะ
อยู่กันบ่อยู่แล้วบ่
สิไปไส
โง่กู
อืมสิงนี่ได้ย่านนี้แล้วเนาะ
อยู่มึงอยู่มึงไปใส่นะเมื่อมาไอ้เนี่ย
เป็นขางัวเนาะพี่น้องขางัวอันนี้
เลยมันปลำเลย
สู่แขกมากินแขกก็อยู่พุ่นเนาะเบือกนะพุ่นอืมมีแต่ทายครับมองนี้ฮะมากินอยู่บอนขั้วเนาะพี่น้องพู้บอนแขกเพิ่นอยู่อยู่พูนพู้เต้นตัวนั้นพู้
รวมกัน
เออนะโอ้สิไปใส่เด้อนี่เวียกว่าอยู่พู้
รถกันก็มี
<laughs> จบแล้ว
เมื่อเมื่อบ่สู้
นี่ฮอดคิวอ่าบ่าวสุขเนาะเพิ่นสิบวชพี่น้องเอ้ยบ่าวสุขกับบ่าวคำสิง <laughs> จักจักคนเนาะบวชมื้อนี้สองสี่หกแปดสิบสิบสองบวชจูงอ่าพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าจานพ่อเฒ่าจานจวง
ไว้หน้าตัก
คือพ่อเฒ่าของบ่าวคำสิงนั่นแหละอืม
ครบแล้วบ่
ครบแล้ว
จับจับขัน
ลงสามที่
ลงก่อน
ลงก่อนจับขัน
ดีเด้อเป็นบ่เขาบอกจับขันจับขัน
จับขัน
ยับเข้าไป
จับขัน
เออยับ
ขอบวชขอเยี่ยม
ยับขอผู้ขาขอบวชขอเฮียนน้ำพุครูบาอาจารย์
ทางครูบาอาจารย์
เอากาที่สามที่สามที่เอากาครับ
อืม
ເອົາຜ້າໃສ່ຜູ້ສອກໄຂມັນ ປະນົມມືນອກ
ອາປາລາທັງ
อามาถา
ຄາມະ ທະ
มีพันตี
ເມ ພັນເຕ
มายากาตัง
ມະຍາກະຕັງ
ยัง
ປຸນຍັງ
สักมีนา
ສາມິນາ
อานุโม
ອະນຸໂມ
ตาพัง
ທິຕະພັງ
สามีนากาตัง
ສາມິນາກະຕັງ
ยังไม่หัง
ປຸນຍັງ ໄມ ຫັງ
ทาตาพัง
ທາຕະພັງ
สาธุ
ສາທຸ
สาธุ
ສາທຸ
สาธุ
ສາທຸ
อนุโมทามิ
ອະນຸໂມທາມິ
อุกาสา
ອຸກາ ສະ
ຫັ້ນກໍບໍ່ ແມ່ນ
กัตวา
ອະນຸຍັງ ກັດຕະ ວາ
ปัปปะสัง
ຄູບາ ບ້ານບ່າວ ນ້ອຍເນາະ
ບັບ ພະສັງ
เทถา
ບໍ່ແມ່ນຍາ ປູອັນບ່າວ ນ້ອຍຊ້ຳ
ເທທະ
มีพันตี
ເມ ພັນເຕ
อาหังพันตี
ເປັນຍາ ປູບ້ານ ອື່ນເນາະ
ອະ ຫັງພັນເຕ
ปัปปะสัง
ບັບພະ ສັງ
ບ້ານ ບ່າວນ້ອຍບໍ່ ມີ ຄູບາ
ญาจามา
ຍາ ຈາມະ
ພີ່ນ້ອງ
ติยัมปี
ທຸຕິຍຳປີ
ບໍ່ມີຍາ ປູເນາະຢູ່ ວັດ
อาหังพันตี
ອະຫັງ ພັນເຕ
ปัปปะสัง
ບັບພະສັງ
ญาจามา
ຍາຈາ ມະ
ตาติยัมปี
ຕະຕິຍຳປີ
อาหังพันตี
ອະຫັງ ພັນເຕ
ออกไปทางขวา
เยี่ยงไปเลยเด้อ
ອືມ ຕົວນີ້ມີຜ້າບ່ຽງຢູ່ເວີຍ
อ่ะกูก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวมาพี่
เบี้ยมาเบี้ย
ຕົວນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນ
ปลาตัวนั้นปลาตัวนั้นไม่ไหม้หันบางๆบ่
ນີ້ບໍ່
ບ່ຽງໄປເບື້ອງຂວາ
ແມ່ນບໍ່
บ่แม่น
ມັນບໍ່ມີຕິ
มีเหรอ
ອີກຜ້າບ່ຽງ
แก้บ่ได้นี่กูละผูกจังไรแหละ
ສຸບໃສ່ໄດ້ເດີ້ ປ່ຽນກັບຜູ້ໃຫຍ່ຕິ ໄດ້ຢູ່ບໍ່
นี่นะป่าพระพวรนาขาโยมาเกษาเกษาเมื่อนตาลูกยืนบัดเอาลูกยืนยืนลูกยืนพร้อมกันหัวหันเอาหันสามห่อหันสามห่อหัวหันอ่ะ
หัวหัน
หันสามห่อเออ
นะหัวหันหัวหันหรือสายหัน
ไปนุ่งผ้าไปนุ่งผ้านุ่งผ้า
หัวหันต้องทางนี้ตัว
ນຸ່ງຜ້າເນາະ
ເອີ ນຸ່ງສົ້ງກ່ອນ
ช่วยกันแน่เฮ้ยช่วยกันขอหน่อยช่วยกันเฮ้ยองค์องค์ไรเพิ่นบ่เป็นนะไอ้ช่วยหน่อยแน่ตัวไรองค์ไรเพิ่นเป็น
ขาหน้าเว้ยนุ่งก้อนจับแก้นุ่งเป็นบ่
เอาผู้นุ่งเป็นเลยนุ่งเป็นผู้นุ่งบ่เป็นแต่ออกมา
ໃຜໃຜນຸ່ງບໍ່ເປັນ
ອ້າຍສຸກເພິ່ນເຮັດເປັນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ເຄີຍບວດແຕ່ຕອນຍັງນ້ອຍເນາະ ບວດສອງເທື່ອສາມເທື່ອແລ້ວມັ້ງ
นุ่งก่อนจังแกะส่ง เอาขึ้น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 หน่อยขึ้นขึ้นขึ้นหน่อยมันดามโคตร
ให้จะเป็นว่าอะไร
นี่
มาเอามา
กันบวช
เขาที่เออ
เขาจะว่า
บวชหลายองค์ขนาดพี่น้องมื้อนี้
ลงได้
บวชเลยเออมาสิแหละนี่คืออยู่
ປ່ຽນເປັນຈົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືລະ
ตามจะ
ที่พวกเขาบวชเจ็ดแปดปีบ่ได้ใส่เว้นมาบ่ได้ไม่เจ็บ
ຮະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ
เฮ็ดจะสิแต่ว่าเนาะ
ອືມ ອ້າຍສຸກເພິ່ນເຄີຍບວດແຕ່ຄາວຮຽນ ປໍ ຫ້າ ໜຶ່ງພັນສາ ບວດໜຶ່ງພັນສາກໍຍັງຊິຈື່ຢູ່ມັ້ງ ຄຸມຜ້າ ບ່າວນ້ອຍບວດເຈັດວັນ ຄຸມຜ້າຍັງບໍ່ທັນເປັນ <laughs> ນີ້ ມື້ນີ້ບວດຫຼາຍອົງເນາະພີ່ນ້ອງ ສິບສອງພຸ້ນບໍ ບວດຈູງເນາະ ບວດຈູງສົບລົງປ່າ
ເອີ ມັນເກີນໂພດ ມັນເກີນໂພດ ຈະເອົາລົງອີກຈັກໜ່ອຍ
ເກີນບໍ່
ເກີນໂພດແລ້ວ ຈັບຍັບຂຶ້ນ ຍັບຂຶ້ນ ເອີ ໃຫ້ມັນເຖິງໄດ້ຕົວສູງ ທັກແລ້ວวันผู้นี้มา
<laughs> ຄືເລີຍ ໃຊ່ເລີຍ ຄືນີ້
ມາຢ່າງດີ
สวัสดีครับโยม สวัสดี
ຄືແລ້ວບໍ່ບໍ່ຕ້ອງສິກເນາະ ບວດເລີຍ <laughs>
เอาแพร่เขาพับคันนี้แพร่พับไปบนขามเขา
ຕົວນີ້ບໍ່ແພຕົວນີ້ບໍ່
ທາງຜູ້ນີ້ແຮງຄືຄັກ ບ່າວຄຳສິງ ຈ້າ <laughs> ຜ້າມັນໜ້ອຍບໍ່ ເບິ່ງຕິ ເອົາຕົວນັ້ນເປັນຫຍັງ
เอาแกะออกลูกส่งหามันสบาย
ຄືນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນີ້ຍບັນຍາກາດການບວດເນາະ ຈັກໜ້ອຍປະມານຈັກໂມງເຂົາເຈົ້າຊິເອົາລົງປ່າ
จะมัดเองก็อยากได้
ປະມານສາມໂມງ ປະມານສາມໂມງເນາະ ໂອ້ ຄືຂະໜາດເນາະ ເຄີຍບວດຈັກເທື່ອແລ້ວນີ້
ลงมาในกูว่าลงมาแน่
<laughs> ມັນຈູຜືນພຸ້ນ <laughs> ເຮັດຄືໆເນາະຕອນທຳອິດເນາະ
ອັນນັ້ນຖືນະ ນີ້ໂທລະສັບໄດ້ນະນີ້ ເອົາໃສ່ຖົງຫາໂທລະສັບ
เอากาบกาบเอาแม่กาบ เอาแพร่ใส่แขนสองเบื้องซ้ายใครมีแพร่ปนมมือนบเออ
ฟังฟังเพิ่นเว้าคุณ
อุกาสาฟังพระว่าเด้อ ใส่แขนสองเบื้องซ้ายใครมัน อุกาสา
อุกาสะ
วันทา
วันทา
มีพันเต
มี ภันเต
สัพพัง
สัพพัง
อัปปะระทัง
อัปปะระทัง
ขมัทะ
ขมัทะ
มีพันเต
เม ภันเต
มยากตัง
มยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สัมมินา
สามินา
อนุโม
อนุโม
ทิตพัง
ทิตพัง
สามินากาตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
กาสา
อุกาสะโอ้ เดี๋ยวสิผูกขึ้น
ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ
คุมคุมเขาคุมมันไว้ยับขึ้น
ຮັບ ສິນ
ยับขึ้นมา
ສິນຫ້າຫຼືສິນແປດວະ
ເອີ
ໂອເຄ
ມັນມັນເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນເທພີ້
นี่แต่จัวเป็นตาแพงเนาะอืม
ເອົາມັດຊຳ ແໜ້ນມັນ อยู่
นี่ แล้วแหละพี่น้อง
ຄັນ ບໍ່ແໜ້ນມັນກໍຫຼຸດ
ໂອເຄ
มีแต่
ໄດ້ນີ້ ມັນເຕື່ອຍລົງມາ
ไป
ມາຊິປົກ ພີຕະສະມັນນະ
อ่า งานเนาะจูงศพลงป่า
ລົງລົງໄປຖ້າເພິ່ນ ຢູ່ພຸ້ນ ບັດ
จูงศพลงป่าช้า
ໃຫ້ຄູບາຍ່າງກ່ອນເຮົາຈະຍ່າງນຳຫຼັງ
ອໍ ເອົາເກີບກ່ອນ <laughs> ຕອນນີ້ກໍເປັນຈົວສຸກເນນສຸກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປ
เป็นสามเณรแหล้วเนาะ
ຈະໄດ້ຈົວສິງ ຄອຍຍ່າງໃນໄດ້ຂະໜ້ອຍ
บ่ซิกแต่ว่าจัวสิงนี่
<laughs> ສັງລວມສັງລວມຮ່າງກາຍ
จัวหลายองค์ขนาดพี่น้องสิบ
ຈົວບວດທັงหมด ສິບ สาม
สิบ
ອົງ
สิบสามบ่
ສິບສອງ ສິບ ສອງ ອົງ
สิบสองนี่ตอนนี้เวลาประมาณสิฮอดสามโมงแล้ว
ໂອ້ ງາມເຮີ້ຍ ຂອງໝໍນີ້ ຄືວ່າຫອມຄຸບໃຫ້ບໍ່ ຂອງເຮົາບໍ່ເປັນຫຼ່ຽມ ເອີ ຂອງຂອງຂ້ອຍບໍ່ເປັນຫຼ່ຽມຊ້ຳ
จัวสิงนี่ไม่ออกแน่เลยจัวสิงนี่
ຄືນະ ຈົວສິງນີ້ ບວດເລີຍເດີຈົວສິງ
ເພື່ອມັນນັ້ນລົມໆມັນຫຼຸດໄດ້
ຊິຫຼຸດ ເຮົາ ຕ້ອງພັບລົງ ຈັ່ງຊີ້ ມາແຕ່ເຊບໍ່
ไม่ออกปี ขะหน่อย <laughs> ฝากนี่
ໄດ້ເປັນຂະນ້ອຍແລ້ວແມ່ອອກປີ
เองมามาแต่กับเอือจอยบ่ไปอีกเลย
ไปคู่มื้อ
อ๋อได้กล้วยมาหรือหึอ๋ออันนั้นอันนั้นกล้วยง่าวะ
แม่น
ขอบคุณนะ <laughs> กล้วย